สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมถาวรนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 7 หรือว่า EP ที่ 7 แล้วนะครับโดยคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตหลังจากปลูกผมผ่านไป 6 เดือนนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เขาบอกว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ปลูกผมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็คงเป็นเช่นนั้นนะครับซึ่ง 6 เดือนผ่านมานะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้เป็นดังที่เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นในคลิปนี้เลยนะครับอันนี้ก็ปลูกผ่านไป 6 เดือนนะครับโดยตรงนี้ผมไม่ได้ตัดผมด้วยนะครับผมตัดผมครั้งสุดท้ายที่จำได้ประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วผมก็ไม่ได้ตัดผมอีกเลยนะครับตัวผมเองก็เป็นผมที่แบบว่ายาวช้าแล้วนะครับมันไม่ได้แบบยาวเร็วนะฮะแล้วปกติผมตัดเนี่ยผมก็จะไถแบบกึ่งๆรองทรงเปิดข้างเกรียนๆนะครับมันก็เลยไม่ต้องตัดผมบ่อยๆนั่นเองนะฮะถ้าในภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบปกติก่อนนะครับอันนี้คือปกตินะผมไม่ได้เสยผมนะครับในภาพรวมผมถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับก็ถือว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ยเวลาผมไปไหนมาไหนหรือแม้กระทั่งพบปะผู้คนนะครับเจอคนทั่วไปเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกไม่แบบเป็นคนที่มีหน้าผากกว้างอีกต่อไปแล้วนะครับด้วยไรผมที่ขึ้นมาใหม่รวมถึงในส่วนตัวผมที่ปลูกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็มันค่อนข้างที่จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากๆส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวให้ดูก่อนแบบยังไม่ได้เสยผมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเสยผมให้ดูนะครับปกติผมจะเป็นคนที่แบบว้าวไปอย่างนี้เลยเป็นตัว M นี้เลยนะครับโดยตัวนี้นะครับก็หลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จนะครับเราก็มาทำคลิปเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยครับอันนี้คือด้านซ้ายของผมนะฮะ ส่วนอันนี้คือด้านขวาของผมนะครับก็คือว่าผลลัพธ์เท่าที่ผมดูด้วยตัวตาผมเองเวลาส่องกระจกเนี่ยครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับมันไม่ได้บอกว่าเห็นเหมือนตอนที่เป็นแบบ4 เดือนครึ่งหรือว่า 5 เดือนมันก็จะมีแบบว่าบางๆอยู่บ้างตอนนี้มันก็หนาขึ้นนะครับเส้นผมที่มันเริ่มขึ้นมาใหม่จากที่มันเส้นเล็กๆมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ที่คาดผมนะครับแล้วก็เสยให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวผมขยับไปใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือให้ดูกันนะครับนี่ครับก็หลังผ่านไป 6 เดือนนะครับก็มันก็จะเห็นที่ไรผมที่มันหนาขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเส้นผมมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีในส่วนตัวรูปผมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเสยผมเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าเอ้ยตรงนี้มันก็ยังไม่หนาอยู่บ้างนะตรงนี้มันก็แบบมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเห็นแบบใกล้ๆไม่ได้ผ่านกล้องเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นเป็นที่น่าพอใจนะครับมันก็จะเห็นแบบว่าไรผมเล็กๆขึ้นมาที่เส้นที่ยังไม่ได้หนามากนะครับอันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ยังบางๆนิดนึงไม่ได้หนามากแต่เวลาเสยผมทั่วไปมือปัดมามันก็ไม่ได้ไม่ดูน่าเกลียดมากแล้วมันก็เห็นว่ามีแนวผมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่ผมปลูกผมผ่านไป 6 เดือนนะครับนะบางคนก็อาจจะยาวกว่านี้นะครับบางคนก็อาจจะสั้นกว่านี้นะครับส่วนตัวผมหลังจากผ่านไป เข้าสู่หลังจากผ่านไป 2 เดือนนะครับเข้าสู่เดือนที่ 3 ผมก็เริ่มกินยานะครับในส่วนของตัววิตามินนะครับบำรุงนะครับก็ซิงค์กับไบโอตินนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวไฟนาสเตอไรด์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไมนอกซิดิลนะครับในส่วนของตัวทาบางคนก็ ยาทานนะครับก็แล้วแต่คนเลยนะครับก็ดูแลรักษานะครับส่วนบางคนถามผมมาว่าผมทานสุราไหมหรือว่าดื่มสุราไหมแล้วก็สูบบุหรี่หรือเปล่ารวมถึงออกกำลังกายไหมตัวผมเองทำงานค่อนข้างที่จะต้องขับรถนะครับเป็นระยะทางที่ไกลกึ่งเซลล์นั่นเองนะครับเลยไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายส่วนการ ดื่มสุราหรือดื่มเหล้าเบียร์เนี่ยผมก็มีบ้างตามสถานการณ์แต่สูบบุหรี่ผมไม่สูบนะครับแล้วก็บางคนถามว่านอนดึกไหมตัวผมเองค่อนข้างนอนดึกนะดึกในที่นี้แต่คนอาจจะไม่เหมือนกันผมนอนประมาณตีหนึ่งนะครับหรือว่าตีสองเลยนะครับบางทีถ้ามีบอลเตะดึกๆผมก็จะดูบอลคู่เที่ยงคืนตีหนึ่งจบก่อนแล้วค่อยนอนนะครับเป็นคนชอบที่จะดูบอลหรือค่าเฉลี่ยก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าตื่นสายหน่อย8โมง9โมงอะไรอย่างนี้เพราะผมทำงานประมาณ10โมงอะไรประมาณนี้นะครับก็มีเวลาตื่นสายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวในภาพรวมครับที่บอกไปนะครับก็ถ้าเห็นว่าเวลาปัดลงมาเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าที่บอกไปเสยไปมันก็จะมีอยู่บ้างนะครับบริเวณตรงที่มันยังไม่ได้หนามากนักนะครับที่ส่วนตัวของผมนะแต่ว่าครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าในภาพรวมนะครับก็ถือว่ามันโอเคขึ้นนะครับกว่าเดือนที่ 5 เล็กน้อยนะครับถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยไรผมต่างๆมันก็เริ่มขึ้นมาจากผมเส้นที่มันเล็กๆบางๆมันก็จะเริ่มหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าเส้นค่อนข้างที่จะเต็มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกที่ติดตามได้รับทราบกันนะครับเกี่ยวกับการปลูกผมนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป 6 เดือนแล้วส่วนตัวเนี่ยถ้าเวลาปล่อยผมธรรมดาเนี่ยทั่วไปมันก็ดูไม่รู้สึกว่ามันหัวล้านหรือว่าหน้าผากกว้างอีกต่อไปแล้วนะครับในภาพรวมผมค่อนข้างที่จะพอใจนะครับเวลาไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะมั่นใจมากขึ้นเลยโดยเฉพาะเดือนที่ 6 นี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับก็คลิปอัปเดตนะครับ EP ที่ 7 ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วมีคำถามอะไรนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยที่ดูคลิปผมอยู่ก็มีสอบถามมานะครับในคอมเมนต์นะครับว่าผมทานยาตัวไหนอะไรยังไงรวมถึงดูแลรักษาไงครับอะไรที่ผมสามารถแนะนำได้ จะแนะนำให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าเชื่อผมซะทีเดียวผมไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะครับผมไม่ใช่คุณหมอนะครับผมก็ดูจากในส่วนตัวเพื่อนๆสมาชิกที่เขาปลูกผมมาก่อนหน้านี้นะว่าเขาทานยาอะไรกันเขาดูแลรักษายังไงกันแล้วผมก็มาทำตามบ้างนะครับอะไรที่รู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีผมก็ทำตามนะครับอะไรที่ได้ผลลัพธ์ไม่ดีก็อาจจะไม่ได้ทำตามนะครับดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัววิตามินเนี่ยมันเป็นตัวช่วยนะครับมันไม่ได้มีในส่วนของตัวผลกระทบต่อร่างกายแต่ว่ายาพวกไฟนัสเตอไรด์หรือว่าไมน็อกซิดิลตัวนี้นะครับก็ลองปรึกษาคุณหมอเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับในเรื่องของตัวฮอร์โมนในร่างกายนะครับดังนั้นก็หรือว่าความดันของร่างกายเราอะไรประมาณนี้ครับก็ปรึกษาคุณหมอดูหรือบางคนก็บอกว่าทานกลัวในเรื่องของตัวต่อมลูกหมากโตรวมถึงในเรื่องของตัวสมรรถภาพทางเพศลดลงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นผลข้างเคียงจากการทานยาแบบนี้นะครับดังนั้นก็ปรึกษาคุณหมอดีที่สุดว่าควรทานไหมอะไรยังไงปริมาณเท่าไหร่นะครับก็ลองปรึกษาเขานะฮะเขาจะให้คำตอบที่ดีกว่าเพราะเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ค่อนข้างมี ความรู้นะครับในด้านนี้พอสมควรนะครับส่วนตัวผมก็ดูแลรักษาตัวเองก็จะมีในส่วนของที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ใช้ยาสระผมนะครับที่ค่อนข้างที่จะดูแลหนังศีรษะตอนนี้ผมใช้ยาสระผมของตัวซีรีราชนะครับส่วนตัวผมก็ซื้อใน Shopee นั่นแหละดูจากยอดวิวหรือว่าในส่วนของตัวคนสั่งซื้อเยอะๆนะครับก็ลองสั่งซื้อมาดูนะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้ผมเป็นคนหนังศีรษะมันด้วยใช้ยาสระผมตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับส่วนในเรื่องของตัว ยาทานนะครับก็จะมีวิตามิน2ตัวนะครับก็มี zinc กับไบโอตินนะครับก็จริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมก็ซื้อยี่ห้อทั่วไปตามที่เขาซื้อกันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยา2ตัวนะครับก็มีไฟนาเตอไรด์นะครับ1มิลลิกรัมนะฮะผมทานวันละเม็ดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวไมนอกซิดิลนะครับก็เป็นตัวแบบทานะครับเป็นสเปรย์หรือเป็นตัวทาแทนนะครับบางคนก็ใช้ทานนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับบางคลินิกหรือว่าบางหมอบางท่านก็แนะนำที่แตกต่างกันออกไปนะครับส่วนตัวผมประมาณเท่านี้นะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับไม่ได้มีแต่การรีวิวในส่วนของตัวการปลูกผมอย่างเดียวนะครับผมก็จะรีวิวสมาร์ทโฟน gadget นะครับแต่ช่วงนี้ทำงานหนักนะครับไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนักนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ